นการกระจกนั้นมีอำนาจให้พรได้3ประการมีสิ่งใดที่ใจเจ้าปรารถนาเฟรย์แมรีมีเรื่องจริงเปล่าจริงทุกคำเลยพวกโจรใช้พรไปแล้วสองข้อแต่ก่อนที่พวกมันจะขอพอรในข้อที่3นั่นเองเรือลำนั้นก็อับปาตรงหัวเกาะทางเหนือของเนเวอร์แลกระจกวิเศษให้อินคนตาพร้อมกับพรที่เหลือข้อสุดท้าย สาบสิงไปตลอดการ oh. ยังเริ่มลือกันว่าเบาะแสนในการหากระจกถูกซ่อนเร้นอยู่ในเพลงสวดโบราณบทนี้เดินทางมุ่งเหนือผ่านเนเวอร์แลนด์จนถึงเกาะห่า,หางไกลออกไปอยู่ใกล้ปลายเมืม่ออยู่ผู้เดียวแต่ไม่เววาศิลาของงามความช่เหลือจะมา สมคงแห่งศิลามีมักคาหนึ่งข้ามร่องน้ำทางเหนือเกาะแต่ราคาที่ต้องจ่ายสะพานยักษ์จงตระเตรียมเขาพูดอะไรนะเชื่อว่าเขาพูดถึงค่าผ่านทางนะค่าผ่านทางใช่แต่ไม่รู้นะว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ออจุดไม้ปลายทางเจ้าต้องเดินบนไม้กระดานของเรือสลัดที่จมแต่ไม่เคยสิน้น ท่ามกลางเพ็รท้องที่กายกองรอบกายสิ่งหวังที่มีจะสมดังใจแต่สิ่งหนึ่งพึงระวังจงอย่าพลังอย่าผิดไปเลือกแต่พรที่ดี จึงจะมีสุขดังใจทรัพย์สมบ,บัติอาจนำมาทุกอุราเกินแก่ใครเยี่ยมเลยเยีบบ่ยมมากเยี่ยมมากกะที่ห่างไกลออกไปอยู่ใกล้ปลายมือ มุ่งเหนือผ่านเนเวอร์แลนด์เขก่อนน้อยแข็งอ,อกระทะแผนที่เ,เสียอผาเพิ่มเติมฮอ,อ่ชวดน,นี้ไม่เหมาะใช้เดินทางฉันจะขนไปหมดได้ยังไงเนี่ย อ,องไม่พอมามาไปเลยนึ่งถ้วยกี่รักข ok อบคุณค่ะแฟรี่แกรี่หวัดดีหวัดดีทิงลมอะไรหอมมาฉันเห็นทางและระบบลูกลอกของฉันกำลังทำงานให้คุณรู้ไหมแฟรี่แกรี่งานของคุณกำลังวิ่งฉิวฉันรู้ว่าฉันพูดแบบนี้เหมือนยอกันเองแต่คุณนินแน่มากแน่มากปากหวานจริงเลยนาทีรักอคืองี้ไม่รู้ว่าฉันจะขอละองวิเศษเพิ่มได้ไหมแค่นี้เองเหรอ ว่าไงนะโอ้นานะแฟรี่แกรี่ได้โปรดขออีกนิดนึงเดี๋ยวจริงกร์เบลเธอก็รู้ก่อนนะและตรงนี้ลงว่าเธอรับส่วนของเธอไปแล้วอาวอริดดซาโรเซ่